น้ำหนักตัว 60 ควรกินโปรตีนเท่าไหร่ เอา 60 คูณ 1.5 เท่ากับ 90 กรัม 90 กรัมเราจะหามาจากไหน เนื้อวัว 19 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง 14 กรัม อกไก่ 25 กรัม นม 4 กรัม แต่อาหารเหล่านี้ ถ้ากินเยอะเกินไประบบย่อยอาหารเราจะมีปัญหา พอมีปัญหาปุ๊บ จะทำให้เลือดเราเป็นกรด ทีนี้เราควรกินโปรตีนแบบไหน ถึงจะดีกับร่างกายของเรา มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ยกตัวอย่าง เช่น ถั่วได้โปรตีน 7 กรัม ข้าวโอ๊ตได้โปรตีน 11 กรัม เม็ดแอลมอนด์ได้โปรตีน 29 กรัม เป็นต้น แต่ทุกคนล้วนคำนวณผิดไม่จบไม่สิ้น โอแนะนำให้ทุกคนกินโปรตีนจากพืช 100% แบบสำเร็จรูปจะดีกว่า เพื่อให้ทุกคนกินโปรตีนได้ถึง มีประสิทธิภาพมากขึ้น โปรตีน 1 เม็ดเท่ากับน้ำหนักตัว 10 กิโล ถ้าทุกคนน้ำหนักตัว 60 ก็กินแค่ 6 เม็ดจบ ทีนี้เรามาคำนวณเงินกัน โปรตีน 1 เม็ดเท่ากับ 10 บาท เรากินวันละ 6 เม็ดก็เท่ากับ 60 บาทแค่นั้นเอง